ห่านที่ออกไข่เป็นทองคำกับบทเรียนเรื่องเงินที่หลายคนยังไม่รู้นะครับ เรื่องเล่าในตำนานที่หลายคนเคยฟัง แต่ยังไม่เคยเข้าใจมันลึกพอ เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่แค่นิทาน แต่มันคือวิธีคิดของคนรวยเลยล่ะครับ สวัสดีนะครับ ผมคุณทีนะครับที่ปรึกษาทางการเงิน คุณเคยได้ยินเรื่องงานที่ออกไข่เป็นทองคำใช่ไหมครับ นิทานที่ดูเหมือนจะเหมาะสำหรับเด็ก แต่ความจริงมันสอนเรื่องการเงินได้ดีที่สุดเรื่องหนึ่งในโลกเลยก็ว่าได้เลยครับ วันนี้ผมจะพาคุณมาตีความใหม่ เข้าใจลึกขึ้น และเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องการใช้เงินของคุณไปตลอดชีวิตเลยล่ะครับ เรื่องมีอยู่ว่า ชาวนามีชาวนาคนหนึ่งได้เลี้ยงห่านตัวหนึ่ง ทุกเช้ามันออกไข่เป็นทองคำหนึ่งฟอง เขาดีใจมาก ร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆวันละฟอง แต่พอเวลาผ่านไป เขาเริ่มหงุดหงิด เอ๊ะทำไมไม่ได้ทำไมมันได้แค่วันละฟอง ถ้าข้างในมีทองอีกเยอะแน่นอนเลย สุดท้ายเขาก็ฆ่างาน หวังจะได้ทองทั้งหมดในที่เดียวนะครับ แต่เมื่อผ่าดูข้างในก็ไม่พบอะไรเลย เขาเสียทั้งงานและเสียทั้งไข่ทองคำนะ ข้อคิดก็คือความโลภทำให้สูญเสียรายได้ในระยะยาวนะครับ งานคืออะไรในชีวิตจริงครับ งานเท่ากับทรัพย์สิน ความสามารถช่องทางที่สร้างรายได้ซ้ำนะครับ ถ้าคุณเป็นตัวแทนประกันชีวิต งานของคุณก็คือฐานลูกค้าและก็ทีมงาน ถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือน <coughs> งานของคุณก็คือทักษะที่คุณใช้แลกเงิน ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ งานของคุณก็คือระบบและลูกค้านะครับ สิ่งที่งานให้เราคือไข่ทองคำหรือรายได้ที่สร้างได้อย่างต่อเนื่องนะครับ พลาดยังไงงานก็ตายครับ เมื่อคุณเอาเปรียบลูกค้าเพื่อให้ได้ยอดไวๆ งานตายลูกค้าไม่ไปต่อ เมื่อคุณไม่พัฒนาทีมงาน ปล่อยทีมขาดพลัง งานตายรายได้ลด เมื่อคุณไม่พัฒนาตัวเอง หยุดเรียนรู้ งานอ่อนแอ ผลิตไข่ได้น้อยลง ตัวอย่างชีวิตจริงนะครับ คุณเอมีฐานลูกค้าที่ดีมาก แต่แค่แต่คิดแต่จะรีบปิดยอด ไม่ใส่ใจไม่บริการ สุดท้ายลูกค้าก็หนีหมดละครับ คุณบีเป็นหัวหน้าทีมที่สร้างทีมเก่งมากครับ แต่ไม่ใส่ใจในการพัฒนาทีม วันหนึ่งทีมย้ายหมด เพราะขาดการดูแลรายได้ก็หายครับ เพราะนั้นวิธีเลี้ยงงานให้แข็งแรงทำยังไงครับ เคล็ดลับในการดูแลห่านของเราครับ ข้อที่ข้อที่หนึ่งให้อาหารสม่ำเสมอ ลงทุนเวลาพัฒนาและใส่ใจ ข้อสองครับไม่เร่งงานอย่ารีบเอากำไรเกินตัวจนระบบพังนะครับข้อสามฟังเสียงงานรับฟัง feedback จากลูกค้าและก็ทีมงานนะครับ แล้วก็สี่หมิ่นสร้าง หมั่นสร้างงานงานใหม่ หางานเพิ่ม ไม่พึ่งตัวเดียว สร้างช่องทางรายได้ใหม่ขึ้นนะครับ สรุปบทเรียนนี้นะครับ นิทานเรื่องนี้ไม่ได้สอนว่าอย่าโลภอย่างเดียวนะครับนะ แต่สอนว่าถ้าเรามีทรัพย์สินหรือรายได้ซ้ำได้ อย่าทำลายมันเพราะใจร้อน คนรวยไม่ได้หาเงินครั้งเดียวและพอ แต่เขารู้จักเลี้ยงงานให้ไข่ทุกวันครับไข่ทองคำอาจไม่เยอะในวันนี้แต่ถ้าคุณดูแลมันดีพอมันจะเลี้ยงชีวิตคุณไปจนเกษียณเลยล่ะครับ ในอาชีพของพวกเราที่ปรึกษาทางการเงินงานของเราคือความสัมพันธ์ที่สร้างไว้กับลูกค้าและก็ทีมงาน อย่าหยุดเลี้ยงมัน อย่าหยุดพัฒนาและอย่ารีบฆ่ามันเพื่อหวังรวยเร็ว ถ้าอยากมีงานที่ออกไข่เป็นทองคำเป็นของตัวเองแต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงทักผมมาได้เลยนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาแนะนำฟรีนะครับ